ไปไหมครับ มานี่มา เอามามามาเอามามา เอามามามา จับมือหน่อยครับ จับมือหน่อยครับ อ่ะ อ่ะ ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว ฮะ เอาหนาเป๊ปซี่เหรอ ทำอะไรหนาเป๊ปซี่ ฮะ ทำอะไรหนาเป๊ปซี่ ฮะ หาไปไหม น้อง ได้ เด็กขี้เศร้า เด็กขี้เศร้า มานี่มานี่เร็ว มานี่ โอ้ ไปไหนไปไหนไปไหน